คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวของสองนักเคลื่อนไหวตะวันและแบมค่ะยังคงยืนยันที่จะอดอาหารเพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับผู้ต้องขังในคดีทางการเมืองต่อไปนะคะแม้ว่าแพทย์จะแนะนำว่าทั้งสองคนเนี่ยควรกลับเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลอีกครั้งค่ะเพราะว่าสถานที่ที่ทั้งสองปักหลักเรียกร้องที่หน้าศาลฎีกาเนี่ยอาจจะทำให้อาการนั้นแย่ลงได้ นายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความของทานตะวันตัวตุลานนท์และอรวรรณผู้พงศ์เปิดเผยค่ะว่าอาการของทั้งสองคนว่าไม่มีเรี่ยวแรงเพราะว่าอดอาหารมาตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมจนถึงวันนี้เนี่ยรวมแล้ว 39 วันนะคะ แพทย์จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมีความเห็นค่ะว่าควรส่งตัวทั้งสองคนกลับเข้ารักษาทันทีเนื่องจากไม่สามารถกินอาหารได้และรับสารอาหารผ่านทางน้ำเกลือได้น้อยลงบวกกับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ไม่อำนวยความสะดวกทำให้ร่างกายของทั้งสองคนนั้นแย่ลง แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงยืนยันว่าจะอดอาหารอยู่ที่หน้าศาลฎีกาต่อนะคะเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องขังในคดีหมิ่นสถาบันอีก3คนซึ่งยืนยันว่าเป็นการเรียกร้องตามหลักการว่าผู้ต้องหาคดีอาญาให้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดค่ะ โดยหลังจากนี้ทนายความจะยื่นหนังสือต่อประธานศาลฎีกาขอเคลื่อนย้ายทั้งคู่เข้าไปอยู่ในพื้นที่รั้วของศาลคืนพื้นที่เดิมเพื่อความสะดวกด้านการจราจรและเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยมากกว่าพื้นที่ปัจจุบันค่ะ